ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบาร์เบอรี่เอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราแต่งหน้าสวยงามพริ้งมาแล้วทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของใน 7-Eleven นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นจากแบรนด์ Merrezca ซึ่งเขาไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ ดิฉันซื้อเองนะคะ จาก haul เมื่อคราวที่แล้ว ถ้าใครได้ดูยกมือขึ้น จะเห็นไหมนะคะ มีคนยกมือแล้วนะคะ โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรามีคิ้วตาอายไลเนอร์ปากเรียบร้อยขาดอะไรคะขาดอะไรคะ ดิฉันต้องมีอะไรคะไฮไลท์นั่นเองค่ะ เพราะว่าดิฉันคือเทพธิดาแห่งไฮไลท์นั่นเองนะคะ ก็ทุกคนถ้าดู haul และเห็นรูปปกก็รู้แล้วเนาะว่าวันนี้มันจะมารีวิวอะไรกันนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะชึ้ง อันนี้คือ Merrezca ค่ะ Natural Glow Liquid Highlighter ค่ะ สีที่เขามีขายในเซเว่นคือ Moon Dust นะคะ มีขนาด 5 ml นั่นเองนะคะ บอกว่าไม่เป็นคราบผิวเปล่งประกายไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ นี่ก็ ไฮไลท์ 5 กรัมเนี่ยใช้หมดยากนะ เอาจริงๆอะก็มันจะเป็นตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นแบบเหยาะๆนะคะ แต่จริงๆคือเขาเป็น applicator แบบนี้เหมือนลิปเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะ swatch ให้ดู ถ้าใครดู haul ก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เป็นน้ำๆแล้วก็ เกลี่ยได้เลยนะคะ เกลี่ย เนี่ยมันก็จะวิ้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมาลงที่หน้าให้ดูนะ ซึ่ง ก็ลงให้ดูไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วเนาะวันนี้น่าจะคลิปเบาไอ้น่าจะคลิปเร็ว เพราะว่า ลงแค่ชิ้นเดียวนะคะเริ่มต้นกันเลยนะคะ ก็จะ dot dot ก่อนแล้วกันเนาะ dot ในจุดกระทบแสงของเรานะคะ อยากจะลงตรงไหนก็ dot ไปเลยตรงไหนอยากลงเยอะน้อยมากแล้วแต่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ง่ายมากนิ้วเกลี่ยค่ะ คือสีมันสวยนะ คือเหมือนจะสีน่ากลัวนิดนึงเพราะว่ามันดูเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าพอเกลี่ยแล้วอ่ะ เฮ้ยมันแบบ มันสวยอ่ะ มันแบบไฮไลท์กำลังดีอ่ะเธอทุกคน มันไม่ได้แบบ โอ้โห พุ่งมาก แต่ว่าก็พุ่งอยู่นะคะในจุดช่วงนี้ผมขอเพิ่มก็แล้วกันเนาะ เพราะที่ฉันเป็นเทพธิดาแห่งไฮไลท์อย่างที่ทุกคนทราบกัน เนี่ยเธอมันสวยอ่ะ มันแบบมีความวิ้งกำลังดีอ่ะ เดี๋ยวมันจะขอส่องกระจกนิดนึงนะคะ คือบนแก้มปาล์มเนี่ยมีแค่รองพื้น L'Oreal Infallible ฝาแดงนะคะ เขาบอกว่าไม่เป็นคราบเนาะ แต่เมื่อกี้เหมือนเราเกลี่ยไม่ดีหรือเปล่า แอบเป็นคราบนิดนึง แต่พอเกลี่ยอีกทีนึงก็ถือว่า ได้อยู่โอเคอยู่นะ ขอเปลี่ยนมาลองใช้ แปรงดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ใช้นิ้วดีกว่า โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สำหรับตัวปาล์มนะ ตัวเนี้ยเอาไปผสมกับรองพื้นแล้วมาลงที่หน้าปาล์มว่าโอเคนะ ถ้ามาจุดๆอย่างเงี้ยแล้วมาลงหลังจากรองพื้นเขาบอกว่าไม่เป็นคราบอะ แต่ปาล์มลองแล้วมันก็แอบเป็นคราบนิดหน่อยแต่ว่ามันเกลี่ยได้นะคะ แล้วก็วิ้งกำลังดีค่ะ ไม่ได้แบบโบ๊ะบะมากไม่ได้แบบพุ่งมากอะแต่ปาล์มรู้สึกว่าอยากจะให้พุ่งกว่านี้ทำยังไงดี อยากจะแบบไปถึงดาวอังคารนะ เราไม่อยากอยู่แค่โลกอะมันจะต้องลงเยอะกว่าเดิมหรอ หรือยังไง แต่ทำไมตรงจมูกมันวิ้งจังอะ หรือว่าเราจะไม่เกลี่ย เราจะแบบปาดอย่างเดียว มันก็ไม่ได้ป่ะวะ มันแอบเป็นคราบนะทุกคนเห็นไหม อันนี้คือรีวิวจริงนะ มองว่าพอผสมกับรองพื้นน่าจะดีกว่ามาลงเฉพาะจุด แต่โดยรวมก็โอเคอยู่นะคะ แบบ วิ้งโอเคนะคะ แล้วก็ สีสวยดีนะคะ แต่ในความของปาล์มแนะนำเป็นผสมรองพื้นจะดีกว่านะคะ คือถ้ามาลงเดี่ยวๆปาล์มยังรู้สึกว่ามันแอบจะเป็นคราบอะไรเงี้ยนะคะ ผสมรองพื้นน่าจะโอเคมากกว่านะคะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะใน 7-Eleven นั่นเองนะคะราคาก็โอเคไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ย แล้วก็ ให้ไลท์5กรัมไม่ใช้ได้ชาติครึ่งอะเอาจริงๆนะตัวเธอ ก็วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์มันด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by ปาริ Twitter หรือ IG เป็นเรื่องนะคะ ใครยังไม่เกิด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ด้วยไม่งั้นจะพลาดของถูกและดี ราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆ ไม่เกิน 300 500 นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทย ใครใจดีจะ donate ให้ปาล์มกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยรายได้ตรงนั้นส่งตรงถึงปาล์มจะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ หรือถ้าใครจะ donate โดยตรงมาที่พร้อมเพย์ก็จะกราบแทบปักเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่สะดวก donate ก็สามารถดูโฆษณาให้ทุกชิ้น โดยที่ไม่กด skip ตรงนั้นก็จะเป็นรายได้เช่นกัน วันนี้ลาไปทุกคนไปก่อน เรามาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย